เช้านี้มาโรงเรียนนะครับวันอาทิตย์ คุณลุงเสร็จจากภารกิจงานแล้วก็มา เช้านี้คุณลุงมาจัดการนะครับสวน เป็นเดือนแล้วไม่ได้ใช้ไม่ได้ตัดเพราะว่าคุณลุงแก ไปดูแลภรรยาที่ป่วยตอนนี้ภรรยาก็เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจคุณลุงนะครับแล้วก็คุณลุงก็มาทำงานเหมือนเดิมแล้วครับนี่เช้านี้วันอาทิตย์คุณลุงมาตัดอุปกรณ์พร้อมนี่เห็นไหม อุปกรณ์พร้อมเลยครับคุณลุงทำหน้าที่ได้อย่าง สมบูรณ์เงินก็ออกไปก่อนเองนะครับเนี่ยค่าน้ำมัน ก็ออกไปเองก่อนเลยโน่น ในเช้านี้คุณลุงก็จัดการ ตัดแต่งต้นไม้แนวกำแพงโรงเรียนนะครับ ให้เรียบร้อยครับ ค่อยสางไปเทียนิดหลายวันแล้วไม่ได้ทำเพราะลุง แฟนไม่สบายเลย ตอนนี้แฟนก็ เอ้ยถ่ายแล้วคุณลุงหน่อยสุดหล่อ นี่คุณลุงเอาไปทิ้งก่อนรอบแรกนี่ไม่ใช่รอบแรกหลายรอบแล้วตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยคุณลุงมาทำ นี่เดี๋ยวคุณลุงก็ไต่ไปเรื่อยๆ มาแล้วมาแล้ว ข้าวไหม ข้าวไหนไหม
เสียงไม่รู้
ร้อน
แต่ว่าร้อนทั้งวันเลย ก็ไม่มาจะ ทำไม่ทัน
เห็นเรียกเลยว่าลุงข้าวมาเลยพวกมาวันนี้เดี๋ยวแกมาให้ จอกในจานมันออกไวจริงลุงนะ ไวนี่ผมทุ่มเรือยตรงนี้
แต่ตอนเหมือนกัน
ผมออกมาผมทุ่มเรือยแต่มันก็ไว ออกดีเกิน สิ่งที่เราไม่ต้องการนี่ไว นี่จอบนี่ดามลุงตรงนี้
เจอผมยกมาทำ เพื่อทำได้ เพื่อร่วมกับเศรษฐกิจ
คุณพี่ตำรวจมาตรวจตู้ยามพอดีเลยครับ ถึง น่าตำรวจมาจับเด็กได้นะ เสร็จแล้วผมก็ให้กุญแจ ไปวอร์มรถ รถไม่ค่อย นานแล้วไม่ได้สตาร์ทรถ ไม่รู้จะติดไหมครับไปดูรถก่อน เนี่ยเอากุญแจให้คุณลุงมาวอร์มรถครับ ตั้งแต่ปิดเทอมมาเนี่ยรถไม่ได้ใช้งานเลยครับ รถโรงเรียนครับอ้าวติดดิ คุณลุงมาวอร์มรถเหมือนเดิมแล้ว
บ้านใจ จังเลย ไม่ต้องมีปัญหาเลย
ฮะ
ไม่ใช่ว่าไม่ต้องเกี่ยว แบตเตอรี่แบตเตอรี่นี่
นั่นแหละแบบเนี้ยเป็นเหมือนเลยก้องเบอร์
ตัวนี้ 1 ชั่วโมง
เดี๋ยวลุงคอยล่างตะอิดนะว่าเวลาคอยล่าง
ผมทำให้ว่าฟัง
นั่นเลย
ว่าโรงเรียนเปิด
นั่นเลยขออนุญาตเวลาทำความสะอาดตะอิด วอร์มเครื่องก่อนครับ นานไม่ได้วอร์มเครื่อง รถไม่ได้ใช้งานเลยเพราะว่าปิดเทอม ขี้จิ้งจกเต็ม นี่โรงเรียนชัยมงคลวิทย์มาคันนี้ก็ คุณลุงก็วอร์มเครื่องไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมง นี่ ตอนนี้ไมล์ อยู่ที่10536นะครับ รถเนี่ยไม่ได้ล้างมาหลายวันแล้วเดี๋ยวให้คุณลุงล้างรถท่านหน่อย ไม่ได้ทำความสะอาด ขึ้นสนิมเถอะ รถใหม่แต่ไม่ได้ทำความสะอาด นี่รถโรงเรียนชัยมงคล มีรถโรงเรียนนะครับเอามาวอร์มรถวันนี้ให้คุณลุงมาวอร์มรถ เช้านี้เอาแต่เช้าเลยครับ มาให้เจอคุณลุง เพื่อที่จะได้ให้กุญแจ ห้องกุญแจโรงเรียนกุญแจ รถนะครับ คุณลุงจะทำความสะอาด มาบำรุงรถ แล้วก็จัดการเรื่องขยะต้นไม้อะไรสวัสดีครับคุณครูเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
ครูเฟิร์นมาแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ
ใช่กามาเข้าเวร
เวรครูเฟิร์นวันนี้นะครับ
ได้แล้ว
คุณครูเฟิร์นมาแต่8 โมงดู กินข้าวยัง
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
กินแล้วนะมาไว คุณลุงก็มาเรียบร้อยแล้ว มาแต่เช้าเพื่อเจอลุง จะเอากุญแจให้แก
อ๋อ
มาถึงแกทำความสะอาดอยู่พอดีตัดต้นไม้ แล้วก็ตัดหญ้าหน้าศาลา เดี๋ยวกุญแจให้ไปแกไปวอร์มรถอยู่ตอนนี้ เรียบร้อย ตอนนี้8 โมงกว่านะเดี๋ยวกลับบ้าน
โอเคค่ะบาย
กลับบ้านนะครับลาไปก่อนครับเช้านี้ ฝากกดติดตามกิ้งกิ้งกิ้งนะครับเมื่อไหร่จะได้ 1,000 ซับตั้งทีเนี่ย